คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปยายหนึ่งขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปยายหนึ่งขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้าอันโดยรวมฝนตกเด้อ ฝนตกดูมืดยังมืดอยู่ค่ะ ยังมืดอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เห็นไหม เห็นไหมเสาไฟฟ้าก็มีนกอยู่ข้างบนเขาว่ายายหนึ่งมาทำฉันโดยรวมฝนตกเด้อ ฝนตกดูมืดยังมืดอยู่ค่ะ ยังมืดอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เห็นไหม เห็นไหมเสาไฟฟ้าก็มีนกอยู่ข้างบนเขาว่ายายหนึ่งมาทำอันนี้โดยรวมเนาะ โดยรวมประมาณนี้เลยมืดค่ะ เพื่อนๆค่ะมืด ครึ้มเนี่ยนกก็หารังนอนแล้ว ยังไม่ค่ำยังหารังนอนแล้วก็จะประมาณยังไม่หยุดยังตกอยู่ค่ะ เอาอากาศมาให้ดูวันนี้ยายหนึ่งพามาให้ดูอากาศแต่มืดฝนยังตก น่าว่าจะตกทั้งคืน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปยายหนึ่งขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า อาการรวมของเมืองระงูตอนนี้ฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ป่ายางก็จะเป็นแบบนี้ ได้ยินเสียงนกไหมจ๊ะ นี่อากาศบ้านฉันนะคะ อากาศบ้าน อากาศก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆดูอากาศบ้านฉันดูอากาศบ้านฉันมืดฝนเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้มืดฝน อากาศบ้านฉันมืดฝนค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปยายหนึ่งขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า เพราะว่าตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วยังไม่หยุดค่ะ ยังไม่หยุดยังตกอยู่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่เยอะ ยายหนึ่งก็มายืนอยู่ได้ แต่ยังไม่เยอะพอตกอยู่ค่ะ อากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ อากาศก็จะมา เพราะว่าตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วยังไม่หยุดค่ะ ยังไม่หยุด เพราะว่าตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วยังไม่หยุดค่ะ ยังไม่หยุดฉันค่ะ นี่ค่ะ อากาศโดยรวมของอำเภอระงูบ้านฉันเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆจ้า นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ฉันโดยรวมฝนตกเด้อ ฝนตกดูมืดยังมืดอยู่ค่ะ ยังมืดอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เห็นไหม เห็นไหมเสาไฟฟ้าก็มีนกอยู่ข้างบนเขาว่ายายหนึ่งมาทำคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปยายหนึ่งขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า เพราะว่าตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วยังไม่หยุดค่ะ ยังไม่หยุดยังตกอยู่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่เยอะ ยายหนึ่งก็มายืนอยู่ได้ แต่ยังไม่เยอะพอตกอยู่ค่ะ อากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ อากาศก็จะมาอากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนต ก อากาศเย็น อากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น นี่แหละอากาศบ้านฉันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เนาะ ไม่ร้อน อากาศสบายมาก คืนนี้ต้องนอนสบาย คืนนี้ต้องนอนสบาย เพื่อนๆ ดูค่ะ ดูอันนี้โดยรวมเนาะ โดยรวมประมาณนี้เลย มืดค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ มืดครึ้มเนี่ย นกก็หารังนอนแล้ว ยังไม่ค่ำ ยังหารังนอนแล้วก็จะประมาณอะไร ฝนตกกลับบ้าน เขาบอกเห็นไหม ยายหนึ่งถ่ายคลิปก่อน ยายหนึ่งก็จะบอกเขากลับไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศโดยรวมของอำเภอละงูบ้าน อากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น อากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น ฉันโดยรวมฝนตกเด้อ ฝนตกดูมืดยังมืดอยู่ค่ะ ยังมืดอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เห็นไหม เห็นไหม เสาไฟฟ้าก็มีนกอยู่ข้างบน เขาว่ายายหนึ่งมาทำ อาการรวมของเมืองละงู ตอนนี้ฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ป่ายางก็จะเป็นแบบนี้ ฉันค่ะ นี่ค่ะ อากาศโดยรวมของอำเภอละงูบ้านฉันเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ จ้า นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ฉันค่ะ นี่ค่ะ อากาศโดยรวมของอำเภอละงูบ้านฉันเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ จ้า นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ อากาศก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ ดูอากาศ อากาศบ้านฉัน ดูอากาศบ้านฉันมืดฝนเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้มืดฝน อากาศบ้านฉันมืดฝนค่ะ นี่แหละอากาศบ้านฉันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เนาะ ไม่ร้อน อากาศสบายมาก คืนนี้ต้องนอนสบาย คืนนี้ต้องนอนสบาย เพื่อนๆ ดูค่ะ ดู คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปยายหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปยายหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า อากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปยายหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า อากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น ยังไม่หยุดยังตกอยู่ค่ะ เอาอากาศมาให้ดู วันนี้ยายหนึ่งพามาให้ดูอากาศ แต่มืดฝน ฝนยังตก น่าว่าจะตกทั้งคืน นี่ค่ะ มืดฝนมืดฟ้า มืดฟ้ามืดฝนค่ะ มืดฟ้ามืดฝนเนอกบ้านค่อยฝนตกเด้อจ้า ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงค่ะ ยังไม่หยุดนะคะ ฝนมานี้โดยรวมเนาะ โดยรวมประมาณนี้เลยมืดค่ะ เพื่อนๆค่ะ มืดครึ้มเนี่ย นกก็หารังนอนแล้ว ยังไม่ค่ำ ยังหารังนอนแล้วก็จะประมาณนี้แหละ อากาศบ้านฉันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เนาะ ไม่ร้อน อากาศสบายมาก คืนนี้ต้องนอนสบาย คืนนี้ต้องนอนสบาย เพื่อนๆ ดูค่ะ ดูอากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น ได้ยินเสียงนกไหมจ๊ะ นี่อากาศบ้านฉันนะคะ อากาศบ้านฉันนี้โดยรวมเนาะ โดยรวมประมาณนี้เลยมืดค่ะ เพื่อนๆค่ะ มืดครึ้มเนี่ย นกก็หารังนอนแล้ว ยังไม่ค่ำ ยังหารังนอนแล้วก็จะประมาณหยุด ยังตกอยู่ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะ เพื่อนๆ แต่ว่าไม่เยอะ ยายหนึ่งก็มายืนอยู่ได้ แต่ยังไม่เยอะ พอตกอยู่ค่ะ อากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ อากาศก็จะมา อากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น อากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น นี่แหละอากาศบ้านฉันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เนาะ ไม่ร้อน อากาศสบายมาก คืนนี้ต้องนอนสบาย คืนนี้ต้องนอนสบาย เพื่อนๆ ดูค่ะ ดู ยังไม่หยุดยังตกอยู่ค่ะ เอาอากาศมาให้ดู วันนี้ยายหนึ่งพามาให้ดูอากาศ แต่มืดฝน ฝนยังตก น่าว่าจะตกทั้งคืน เพราะว่าตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วยังไม่หยุดค่ะ ยังไม่หยุด อาการรวมของเมืองละงู ตอนนี้ฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ป่ายางก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้โดยรวมเนาะ โดยรวมประมาณนี้เลยมืดค่ะ เพื่อนๆค่ะ มืดครึ้มเนี่ย นกก็หารังนอนแล้ว ยังไม่ค่ำ ยังหารังนอนแล้วก็จะประมาณนี้ ฉันโดยรวมฝนตกเด้อ ฝนตกดูมืดยังมืดอยู่ค่ะ ยังมืดอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เห็นไหม เห็นไหม เสาไฟฟ้าก็มีนกอยู่ข้างบน เขาว่ายายหนึ่งมาทำ ฉันโดยรวมฝนตกเด้อ ฝนตกดูมืดยังมืดอยู่ค่ะ ยังมืดอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เห็นไหม เห็นไหม เสาไฟฟ้าก็มีนกอยู่ข้างบน เขาว่ายายหนึ่งมาทำ อาการรวมของเมืองละงู ตอนนี้ฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ป่ายางก็จะเป็นแบบนี้ อากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น นี่ค่ะ มืดฝนมืดฟ้า มืดฟ้ามืดฝนค่ะ มืดฟ้ามืดฝนเนอกบ้านค่อยฝนตกเด้อจ้า ตกตั้งแต่ตอนเที่ยงค่ะ ยังไม่หยุดนะคะ ฝนอะไร ฝนตกกลับบ้าน เขาบอกเห็นไหม ยายหนึ่งถ่ายคลิปก่อน ยายหนึ่งก็จะบอกเขากลับไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศโดยรวมของอำเภอละงูบ้าน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปยายหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ได้ยินเสียงนกไหมจ๊ะ นี่อากาศบ้านฉันนะคะ อากาศบ้านยังไม่หยุดยังตกอยู่ค่ะ เอาอากาศมาให้ดู วันนี้ยายหนึ่งพามาให้ดูอากาศ แต่มืดฝน ฝนยังตก น่าว่าจะตกทั้งคืน อากาศก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆดูอากาศ อากาศบ้านฉัน ดูอากาศบ้านฉันมืดฝนเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้มืดฝน อากาศบ้านฉันมืดฝนค่ะ อากาศ ดูอากาศปกติเวลานี้ยายหนึ่งจะเดินออกกำลังกาย แต่วันนี้ออกกำลังกายไม่ได้ เพราะฝนตก อากาศเย็น อันนี้โดยรวมเนาะ โดยรวมประมาณนี้เลย มืดค่ะ เพื่อนๆค่ะ มืดครึ้มเนี่ย นกก็หารังนอนแล้ว ยังไม่ค่ำ ยังหารังนอนแล้วก็จะประมาณอะไร ฝนตกกลับบ้าน เขาบอกเห็นไหม ยายหนึ่งถ่ายคลิปก่อน ยายหนึ่งก็จะบอกเขากลับไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศโดยรวมของอำเภอละงูบ้าน อันนี้โดยรวมเนาะ โดยรวมประมาณนี้เลย มืดค่ะ เพื่อนๆค่ะ มืดครึ้มเนี่ย นกก็หา